ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ
โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังเควิน เดบรอยนะครับผม ตัวที่ดีที่สุดของสไตล์ตัวสร้างสรรค์เกมมันจะเป็นตัวแพ็กทีมชาติเวอร์ชันนี้ ตัวเก่าแล้วแหละนะแต่ก็ถือว่าเป็น stat ที่ดีนะ แต่ตัวล่าสุดเนี่ย เหมือนจะสู้ได้ว่ะ เหมือนจะนะ เกมรุกทีมชาติ ball control ทีมชาติ แต่จะได้เลี้ยงบอล และบอลกับตัวทีมชาติเอาง่ายๆตรงนี้เนี่ยทีมชาติกินสองสั้นเปิดบอลเท่ากันอันนี้ อันนี้คือจ่ายบอลดีดีเหมือนกันนะ แต่แล้วบอลกับตัวเนี่ย ตัวนี้ดีกว่านะครับผมจบสกอร์ตัวนี้ดีกว่า ตัวตัวนี้จะได้ความโค้งรู้ตั้งติว่ะนะฮะ speed ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ได้ speed ต้นนิดหน่อย ได้กระโดด โอ้โห ไปทางกระโดดเหรอ อือหือได้ stamina อ่ะได้ stamina เด่นแต่ถ้าดู stat ที่จำเป็นจริงๆก็ก็เกมรุก ครองบอลทั้งหมดนะแล้วก็จะมีพวกอะไรอะความโค้งด้วยนะความโค้งอ่าพลังการยิงเท่ากันแล้วก็ stamina นี่แหละนะฮะ stamina stamina ได้ stamina ก็จริงแต่ก็ผมว่ามันเสียตรงนี้มากกว่า เสียตรงเกมรุกกับครองบอลทั้งหมดนี่แหละ ตรงนี้นะครับผม จากที่เล่นมาก็ ก็ถือว่าโอเคเล่นดีนะครับผมเล่นดีนะ แต่ก็ยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะนะฮะถ้าสู้กับตัวอื่นล่ะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นล่ะ เทียบกับตัวอื่นล่ะ เฮ้ย โอ้โห เกมรุกลบห้าเลยว่ะ เกมรุกลบห้าแล้วจบสกอร์ได้ความโค้ง ได้เลี้ยงบอล แต่เสียเกมรุกเยอะมากอะ่ะ อือเสียเกมรุกเยอะนะ ตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นตัวเก่า อือเสียเกมรุก เสียเกมรับ อืม ถ้าดูดูไปมันก็สูสีแหละ เพราะมันทุกอย่างคือบวกลบบวกลบกันอะมันได้พลังการยิง ได้เปิดบอลก็ตัวล่าสุดดูดีกว่า นิดหน่อยไม่เยอะนะ ดูดีกว่านิดหน่อยไม่เยอะแต่ส่วนใหญ่เดบรอยแม่งเก้าหกหมดเลยว่ะเก้าหกหมดเลยโอ้โหเวอร์ชันนี้เอ่อโอ้โห ได้มันได้จ่ายบอลว่ะตัวนี้ได้จ่ายบอลที่ดีกว่าว่ะนะแต่ตัวนี้จะได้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 จบสกอร์เหรอเอ่อได้พลังการยิงและ stamina โอ้โห แต่สองสั้นตัวนี้ดีว่ะนะให้เป็นตัวนี้ดีกว่านะครับผม Club Selection Club Selection ว้าว ว้าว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  ว้าวว้าวสูสีว่ะเดบรอยแม่ง คือทุกเวอร์ชันคือสูสีกันมากได้อย่างเสียอย่างนะเอาจริงเทียบยากนะก็จะมีแค่ตัวเก้าเจ็ดที่แบบห่างๆกันหน่อยนะเก้าหกแม่งสูสีกันที่เป่ง ดูดิ นะ แต่แต่เวอร์ชันนี้สังเกตดูนะครองบอลเนี่ยรู้สึกว่าจะด้อยกว่าเวอร์ชันอื่นนะ รู้สึกว่าจะด้อยกว่าเวอร์ชันอื่นแต่ที่ได้มาเห็นได้มา stamina ที่จะได้เห็นก็คือ stamina แต่ครองบอลเนี่ยรู้สึกว่าจะด้อยกว่าเวอร์ชันอื่น นะครับผมครองบอลทั้งหมดดูดิ นะครองบอลทั้งหมดแต่ได้ stamina ว่ะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็ครองบอลก็โอ้โหตัวนี้หนักกว่าแต่ตัวนี้มันจะได้ มันจะได้อ่า อ่าสองสั้นที่ดีกว่านิดหน่อยได้ความเร็วได้ความโค้ง นะฮะเฮ้ย เฮ้ย เก้าหกคือเดบรอยก็คือน่าใช้หมดเลยว่ะนะเดบรอยเก้าหกคือน่าใช้หมดเลยมันมันสูสีกันอะได้อย่างเสียอย่างอะอยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่า จะไปทางไหน ถ้าผมเลือกใช้ก็ ถ้าจะเลือกใช้ก็ ขอแนวแบบ เกมรุกหน่อยอะไรเงี้ยมีเกมรุกด้วยก็ดีอะไรเงี้ยเกมรับไม่เท่าไหร่นะจริง เกมแต่เดบรอยเวอร์ชันเนี้ยที่เล่นมาคือลงมาเกมรับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะลงมาช่วยเกมรับค่อนข้างเยอะนะไม่ได้ยืนสูงเหมือนพวก hole player นะ นะโอเค จ่ายบอลยิงไกลจับสกอร์ ครองบอล อืแต่ครองบอลมันก็โดน drop อะนะ นะฮะโอเคเดบรอยถ้าเป็นตัวเก้าหกเนี่ยผมว่าน่าเล่นหมดแหละ นะฮะถ้าเป็นตัวเก้าหกคือน่าเล่นหมดแหละมันไม่ได้ต่างกันมาก นะมันไม่ได้ต่างกันมากแล้วก็ stat มัน มันมันบวกลบหลายอย่างต้องไปดูว่า คือจะจะจะไปเล่นทางไหนอะนะแต่ถ้าโดยรวมแล้วก็มันก็พอๆกันเกือบหมดแหละ นะแต่มันก็ละเอียดอะนะเดบรอยมันตัวที่ละเอียดคือทุกทุกเวอร์ชันคือเนี่ยอย่างเงี้ย บวกลบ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 นะครับผม ถ้าส่งเวอร์ชันนี้ถ้าจะเลือกใช้ก็ ก็ต้องเป็นทีมชาติแหละเพราะว่าอะไรจ่ายบอลเท่ากันก็จริงแต่ก็ได้เกมรุกได้ครองบอลโดยรวมแล้วที่ดีกว่า นะฮะแต่ตัวนี้ก็มีทีเด็ดก็คือความโค้งที่โค้งกว่า นะฮะเอ่อ speed ต้นที่ดีกว่าแต่ก็เสียความเร็วไปอยู่ดี นะแล้วก็ได้พวก stamina มันก็ดีคนละแบบอยู่ที่คนจะเลือกใช้ว่ะ เรนรอยนะฮะ แต่แต่เก้าเจ็ดดีสุดอยู่แล้วนะเก้าเจ็ดดีสุดแต่แต่พูดถึงเก้าหกเนี่ย คือทุกเวอร์ชันที่เป็นเก้าหกคือน่าเล่นหมดเลยเพราะว่าจ่ายบอลตรงเนี้ย มันไม่ได้ต่างกันมากมันจะต่างแค่เวอร์ชันไหนวะที่มันโดดไปเก้าห้า ไหนวะเดี๋ยวนะ เนี่ยเวอร์ชันเนี้ยที่มันที่มันโดดไปเยอะเก้าห้า นะครับผม ตัวเนี้ยต่าง นะฮะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดหรอก แต่มันเป็นตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะเดบรอยทุกตัวที่เป็นเก้าหกน่าเล่นหมดเลย นะฮะ คือเป็นนักเตะที่อารมณ์คล้ายๆเมสซี่อ่ะ เมสซี่เวอร์ชันไหนแม่งก็ยังโหด แต่หลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะโดน drop เรื่องการปั่นโค้งนะ ตั้งแต่ปียี่สิบสี่มาเนี่ยผมใช้เมสซี่ปั่นโค้งไม่เคยเข้าเลย จริงๆเหมือนโดน drop ลงไปนะครับผมจริงๆผมไม่เคยปั่นเข้าเลย นะเมสซี่ปั่นยากมากนะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.